สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักสมามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกันเปื้อนกันน้ำลายเด็กนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA Lot SP นะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทจ้ะราคา 6,500 บาทนะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะ 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะลูกค้าจ๋า900 ถึง 1,000 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ7 บาทจ้า กันเปื้อน
ค่ะ
กันน้ำลายกันขี้มูกนะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆได้หมดเลยนะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นของเขาคือคุ้มมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
7 บาทเท่านั้น7 บาทเท่านั้นคือปกติเราจะบอกว่าหลักสิบใช่ไหมคะอันนี้ไม่ถึง10
ค่ะ
บาท
โอ้โห
7 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าเชื่อได้เลยว่าคนที่มีลูกอ่อนคือต้องมีแน่นอน
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีคือแปลกนะคะน้ำค่ะเพราะว่าเวลากินข้าวให้นมลูก
ค่ะ อ่ะ
แล้วก็กินนม
อ่ะ
กินขนม
ค่ะ
กินไอติม
ค่ะ
กินข้าวเช้าข้าวเที่ยง
ค่ะ อ่ะ
ข้าวบ่ายข้าวเย็น
อ่ะ เยอะมาก <laughs> เยอะใช่หมายถึงพี่แอล
<laughs> ไม่ถึงที่เหรอ
หมายถึงพี่แอลแล้วก็ทุกวันนี้นะคุณแม่แม่เลี้ยงลูกแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะคือให้กินเองอะพี่แอลจ๋าคือหยิบเองกินเองนะคะแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไม่รู้นะไม่มั่นใจนะคะลูกค้าจ๋าต้องมีผ้ากันเปื้อนลูกค้าจ๋าต้องมีผ้ากันเปื้อนแล้วต้นทุนผืนละ7
ค่ะ
บาท
7 บาท
คุ้มมากลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะ
แบบนี้มีด้วยค่ะ
อุ๊ย
คือถ้าเกิดเรากินปุ๊บมันก็จะมาค้างอยู่ตรงนี้
อ่ะ อ่ะ
คือโบให้ตกใส่พงใส่พืชนะลูกค้าจ๋าประมาณนี้อาจจะมีมาบ้างนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
เยอะๆกันไปเลยฟังไม่ผิดกันลูกค้าจ๋าสำหรับตรงนี้ราคา 6,500 บาทเท่านั้นค่ะต้นทุน
7 บาทค่ะ
7 บาทเท่านั้นขายค่ะ
ราขายได้ตั้งแต่ 39 49 59 หรือว่าลูกค้าจับเป็นเซ็ตจับเป็นคู่จับเป็นแพ็คค่ะลูกค้าจ๋าจับแบบเป็นเซ็ตเซ็ตเลย10 ผืนใครที่10ผืน300
โอ้ 39 ได้ ได้ค่ะ
10ผืน400นะคะลูกค้าจับแต่แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยขายของเด็กอยู่แล้วถ้าไม่มีหมวดนี้ถือว่าพลาดนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเราต้องเอาให้ครบเซตหรือลูกค้าจ๋าขายหน้าโรงพยาบาลนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นแบบว่าไลฟ์สดขายก็ได้แต่ว่าส่วนมากอะลูกค้าแบบว่าที่มาซื้อสไตล์แบบนี้ขายหน้าโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ อ่ะได้
จะชอบไปขายตามหน้าโรงพยาบาลค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะขายฝั่งตรงข้ามน้ำเคยสังเกตไหม
อ่ะ
ว่าบางคนอ่ะถ้าเป็นสมัยเก่าบ้านเราอ่ะเขาจะไม่ซื้อเสื้อผ้าก่อนคลอดลูก
ค่ะ อ่ะ
พอคลอดปั๊บแล้วเขาไปซื้อ
ค่ะ
บางคนค่ะลูกค้าจ๋าขายอุปกรณ์แบบว่าเกี่ยวกับเด็กขวดนมผ้าองผ้าอ้อมค่ะลูกค้าจ๋าจะขายฝั่งตรงข้ามกับหน้าโรงพยาบาลเพราะว่าคลอดปุ๊บเราจะได้ซื้อเลยนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นหมวดนี้ต้นทุนไม่ถึงหลักสิบค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
7 บาทเท่านั้น
โอ้โหคุ้มมาก
7 บาทเท่านั้น7 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะสนใจก็สามารถเสียบได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าผืนเล็กผืนใหญ่มีมานะคะลูกค้าจ๋าค้าปนๆมาเลยนะคุณน้องๆหนูๆนะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้ก็มีมาค่ะแบบนี้น่ารักมากลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะสีสดๆค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะต้นทุน7 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่อุ้ยน่ารักค่ะ
เหมือนอันเมื่อกี้เลยอ่ะ
น่ารักแต่ว่าถ้าบางคนก็ไม่ใส่นะเพราะว่ามันหนักค่ะน้ำค่ะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบเป็นสไตล์แบบนี้ก็ได้นะลูกค้าจ๋าจะเป็นผ้าแบบนี้ก็ดีนะลูกค้าจ๋ามีทุกโทนสีค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โหมีมาทุกสีลูกค้าจ๋าอย่าถามสีเลยนะคะมีมาทุกสีค่ะลวดลายมีมาหมดค่ะหน้าลงหน้ารักสีเรียบๆกระตรงการ์ตูนนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะเอาง่ายๆมีทุกโทนสีนั่นเองนะคะแล้วก็หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าคุณภาพก็เกรด A ด้วย
ค่ะ
มีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดที่ต้องเอาไปซักเอาไปรีดค่ะลูกค้าจ๋าอาจเจอบ้าง 5-15% ค่ะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแต่ว่าน่ารักแห้ง
วิน่ารักเนาะ
น่ารักและแบรนด์เราไม่ได้ดูเลย
ใช่ค่ะ
ไปเร็วมาก
ไปเร็วเลยค่ะลูกค้าจ๋าเพราะจำนวนชิ้นเยอะมาก
ชิ้นเยอะ 900 ถึง 1,000 ชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าแต่ชอบตรงที่ต้นทุน7 บาท
โอ้โห ใช่ค่ะ
7 บาทนะลูกค้าจ๋าต้นทุน7 บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะแนะนำเลยนะคะใครที่สนใจ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้เรามีเป็นหมวดอื่นค่ะลูกค้าจ๋าสามารถพูดคุยสอบถามเป็นสินค้าหมวดอื่นๆได้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถเช็คได้นะคะ
ใช่ค่ะหมวดเด็กเราก็มีหลากหลายรายการเนาะตอนนี้เป็นงานอะไรนะเด็กหนาปานกลางเราก็ยังพอมีนะคะลูกค้าจะสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะลูกค้าจ๋าซื้อแต่ว่าตัวนี้คุ้มนะ
ค่ะ คุ้มมากค่ะ
เอาตัวนี้ไปขายก่อนลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะนะคะลูกค้าจ๋าซื้อ10กระสอบมีส่วนลดด้วย 1,000 ซื้อ10กระสอบมีราคาส่งนะคะลูกค้าจ๋าซื้อครบ 20,000 มีส่วนลด 1,000 บาทนะคะหรือว่าลูกค้าจะซื้อเซ็ตราคาเหมานะคะลูกค้าจ๋าก็มีมาเหมือนกันนะอุ้ยอันนี้เป็นเซ็ตเลยอะ
อุ้ยน่ารักอุ้ยมือหนึ่งใช่ไหมคะ
น่ารักมาก ใช่ค่ะมาเป็นเซตมาใหม่ๆเลย
แต่ว่าเจอน่าจะเจอมือหนึ่งมาเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะอยู่ในนี้พี่เอ๋ค่ะ
แล้วแยกไม่ออกนะว่าอันไหนจะเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชาย
ค่ะ โอ้โห
นะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ได้ทั้งเด็กหญิงและเด็กชาย
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าไม่สามารถระบุได้ผู้ชายกี่ชิ้นผู้หญิงกี่ชิ้นแต่เรารู้อย่างเดียวค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ป้าบอกได้คำเดียวลดนะ
ลดเลย
ลดนะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋า4ถุงเท่านั้นเพื่อจะได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเรานะลูกค้าจ๋าหรืออยากขายที่ต้นทุนซอฟลงกว่านี้ลดลงกว่านี้ก็ไม่ยากจ้ะลูกค้าจ๋าก็ไม่ยากจ้ะลูกค้าจ๋าสามารถทำได้เลยนะคะ10ถุงเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าซื้อ10ถุงได้ลดทุกถุงต้นทุนต่อชิ้นก็ลดลงไปอีกจากต้นทุน7บาทเราว่าคุ้มป๊าดนะเสียบรถ2-3
อุ้ยน่ารัก ใช่ค่ะ
บาทคุณบอกค่ะ
ปาดคุ้มมาก
แล้วแต่ชิ้นด้วยนะ
อาจจะเหลือ5 บาทด้วยหรือเปล่านี่
โอ้พี่ว่าก็ประมาณเลยนะ
ประมาณนั้นนะคะโอ้ยแต่ว่าคุ้มจริงๆนะถ้าได้ต้นทุนราคานั้นนะพี่เอ๋ค่ะปกติ7 บาทก็คุ้มอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าได้แบบ5 บาท6 บาทนี่คุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะ
5บาท6 บาทถ้าขายนะเอาแค่ต้นทุน7บาทน้ำค่ะเราขาย 39ผืนหนึ่ง39หรืออันไหนที่สวยแบรนด์ดีๆเราขาย592ผืน100ป๊า
อ่ะ ได้ ค่ะ ได้ค่ะ
ด บ่อยากจะคิดเลยลูกค้าจ๋าแม้แต่ขาย20บาทก็ยังแบบว่า กำไรหลายเท่านะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
พูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าต้องการสินค้าหมวดอื่นๆที่ไม่ใช่หมวดนี้นะลูกค้าจ๋าสามารถสอบถามได้เช็คราคาได้นะลูกค้าจ๋าสามารถเช็คราคาก่อนได้นะลูกค้าจ๋าต้องการสินค้าหมวดอะไรนะคะ
เดี๋ยวน่ารักอ่ะ
อุ้ยคุณเลิศแท
น่ารักอ่ะเจ้อสองตัวแล้วนะที่เป็นแบบอุ๊ยนี่ไง <laughs> นี่อีกตัวนึงน่ารักมากเหมือนอุ๊ยพี่แอลมือหนึ่งเหมือนกันเลย
โอ
น่ารักมาก้น่ามีไม้แขวนน้อยมาด้วยน่ารักเลยนะคะ
คือถ้าเรารีวิวของเด็กเอาจริงๆนะคือเราอยากมีลูกพร้อมกัน15 คน
โอ้เกินไป
นะ <laughs> เกินไป
เกินไปนะคะไม่ไหวนะคะไม่ไหว
ได้ไหม ได้ไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็
เอาแต่ว่าลูก15 คนก็ได้นะอันนี้ประมาณ1,000 ผืนเดียวค่ะวนใช้นะ
900ถึง 1,000 ผืนก็15
ใช่
คนก็
วนใช้นะ
หรือว่าจะมีลูกแค่คนเดียวแต่ว่าใช้แล้วทิ้งใช้ใช้ใช้แล้วทิ้งทิ้งทิ้งก็ได้
อ่ะ ใจ รวย
หรือว่าลูกค้าจ๋าต้องแจ้งก่อนนะว่าสำหรับคนที่ใจบุญสามารถซื้อไปบริจาคได้นะ
รวย ใช่ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้อะไรกับเขานะหมายถึงว่า
เอ้า
ได้แบบว่าใจบุญน้ำค่ะเอาไปบริจาคแบบว่า
น่ารักมาก อ่ะได้
ทางโรงพยาบาลเอาไปบริจาคทางอะไรนะคะบ้านเด็กกำพร้า
ค่ะ อ่าได้หรือเออใช่เนาะตามโรงพยาบาลเนาะได้เหมือนกัน
ได้นะลูกค้าจ๋าได้ตามโรงพยาบาลแล้วก็ของบ้านเด็กแบบคล้ายๆกับบ้านเด็กกำพร้าก็ได้นะลูกค้าจ๋า
ใช่ศูนย์ช่วยเหลือต่างๆนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะคืออันนี้เราไม่ได้อะไรกับเขานะแล้วก็อยากบอกบุญลูกค้าเนาะสำหรับคนที่มีงบเยอะๆแล้วก็อยากทำบุญนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าต้อง F หมวดนี้ไปก่อนแล้วแหละค่ะลูกค้าจ๋า
ไม่ได้ดูแบรนด์เลยค่ะ
F ได้เลยลูกค้าจ๋าสนใจถุงนี้สามารถ CF ได้เลยค่ะเป็นหมวดกันเปื้อนกันน้ำลายกันขี้มูกเด็กค่ะลูกค้าจ๋ากันขี้มูกเลยปะ
อย่างขี้มูกก็ได้นะก็ได้ได้เหมือนกัน
ได้ปะได้นะ แล้วแต่พ่อแม่จะเอาไปเช็ดนะ
ใช่ค่ะ
ได้เหมือนกัน
เนี่ยแต่แบรนด์เยอะนะหนูเจอคาร์เตอร์เยอะมากแต่ว่าไม่ค่อยได้ให้ลูกค้าดูเลยอะ
คาร์เตอร์ส่วนมากค่ะน้ำค่ะพี่ว่าเกือบ 80%
เนาะเป็นคาร์เตอร์ซะส่วนใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่างานเด็กนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะเกือบ 80% แล้วก็จะเป็นของอะไรนะคะ
อะไรคะ
ดิสนีย์ลูกค้าจ๋าที่เราเจออุ้ย
อ่า อะไรอุ้ยน่ารัก
ก็น่ารักแท้ ขออนุญาตคล้องแขนไว้ก่อนนะคะลูกค้าจ๋า
อุ้ยน่ารักจัง
เรามีของดีเราเดี๋ยวเราโชว์นะลูกค้าจ๋าเรามีของดีเราถึงได้โชว์
สีแบบ
โอ้โห
สดๆค่ะลูกค้าจ๋าสีเรียบๆแบบนี้ก็มา
โอ้โห โอ้โหกบค่ะกบเคโลค่ะลูกค้าจ๋าผมเอาเคโรมาฝาก
<laughs> แครอทนะอันนั้นนะ
อันนั้นเราเคโลไง
อันนั้นแครอท
อันนี้เราเคโลคนละอย่าง
อ่ะ ลูกค้าอุ้ยคาร์เตอร์เยอะมากลูกค้าจ๋านี่ก็คาร์เตอร์
แล้วป้ายมือหนึ่งเยอะจัง
นี่ก็คาร์เตอร์นะคะอุ้ยน้องเป็ดค่ะน่ารักมาก
อันนี้น้องช้างค่ะ
ป๊าบ
น้องช้างมาน้องเป็ดมาน้องแมว
ค่ะ อุ้ยจีราฟค่ะ
แมววัดกันนะ
<laughs>
แต่ว่ามือหนึ่งเยอะมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเป็นของแบบว่าเป็นคาโตอะไรนะของรถน่ะ
อันนี้อุ้ยอันนี้พี่เอ๋วอันนี้อะไรนะผูกคอนะ
ผูกคอ
ผูกคอ น่ารักมาก
อันเดียวกันแหละอันแต่มันก็เป็นของคุณกันเพื่อน
<laughs>
นะมันไปหลายชิ้นแล้วนะน้ำอย่ามางงแบบนี้ไม่ได้นะคะน้ำค่ะ มันอันเดียวกันกับกันเปื้อนค่ะน้ำค่ะอุ้ยมือหนึ่
มันน่ารักอ่ะ
ง น้ำค่ะมือหนึ่ง
ป๊า ด
มือหนึ่งจ้ะมือหนึ่ง
อุ้ยมือหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋ามือหนึ่งมาแบบนี้เลยอุ้ยมีกระเป๋าด้วยมีกระเป๋าให้ด้วยข้างหน้านะคะลูกค้าจ๋ามีกระเป๋าด้วยนะคะสวยๆค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆอุ้ยนี้มือหนึ่งมาแล้วอันนี้จับเซ็ตมาแบบนี้เลยอ่ะ
มือหนึ่ง อุ้ย มือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งใส่เต็มตัว
ป๊าดอุ้ยเต็มตัวอันนี้เต็มตัวอุ้ยกันฝนได้เลยเนี่ยตัวนี้
คือกินแล้วแบบว่าเอามาเช็ดผมเช็ดหัวเช็ดอะไรเขาก็เลยกันไปหมดเลย
<laughs> ใช่ค่ะไม่เลอะแน่นอน
กัน ไม่เลอะแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าไม่เลอะแน่นอนนะคะ
คาร์เตอร์ค่ะ ปาดสวยมากลูกค้าจ๋าสวยเลยนะคะ เป็นแบบว่าลวดลายสีสันต่างๆมีอุ้ยนี่เป็นลูกฟูกน่ารักมาก อันนี้ใส่ได้สองทาง วันนี้เลอะวันนี้อีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะแบบว่าเป็นผ้าที่แบบเลอะยากนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าโอ้สวยจัง
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็คุมๆยั่วๆนะคะ
ไม่เกลมือหนึ่ง
มาเลยทำไมมือหนึ่งเยอะจัง
มือหนึ่งไม่เกล
อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้คุมๆยั่วๆสนใจสามารถ CF ได้เลยในตอนไลฟ์สดก็ได้หรือจะ F ตอนหลังไลฟ์สดก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าขอบพระคุณลูกค้าที่ CF ไปนะลูกค้าจ๋าเปิดขออนุญาตโชว์นิดนึงเนาะลูกค้าจ๋าเป็นทั้งแบรนด์และไม่แบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้เด้อ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าขออนุญาตโชว์นิดนึงเรามีของดีเราถึงอยากโชว์กันลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดกันเปื้อนกันน้ำลายเด็กนะคะลูกค้าจ๋าเปิด ว่าอยากไปเลยค่ะบางเนี้ยค่ะ
สวยเนาะน่ารักอ่ะ
ป๊า ดทุกอุยสบันดิดนี้ดิดนีมิกกี้เมาส์นะ
อุ้ยมิกกี้เมาส์น่ารักมาก
ป๊า ดคุ้มๆอ่ะลูกค้าจ๋าดูค่ะเต็มแขนเต็มไม้เต็มมือเลยลูกค้าจ๋าขอโชว์นิดนึงนะลูกค้าจ๋าอุ้ยน้ำค่ะ
ค่ะอุ้ยน่ารัก
ป้ายห้อยมือหนึ่ ง
น่ารักมาก
อุ้ยน่ารักแท้อุ้ยหมีภู อุ้ยน่ารักมากป๊าดส่วนมากที่เราเจอแบรนด์ก็จะเป็นของดิสนีย์แล้วก็เป็นของคาร์เตอร์นะคะลูกค้าจ๋าคาร์เตอร์นี่เยอะมาก
ใช่ค่ะ เยอะมาก
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าลูกค้าเล่นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์นะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกันเปื้อนกันน้ำลายเด็กนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA Lot SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะ25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า900 ถึง 1,000 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ7 บาทค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ